จะแบบพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ SHERBET FUNNY จับมือกับใครคะลูก จับมือกับใครคะ น้องไอรีนใช่ไหมคะลูก โอ้วันนี้พี่ๆก็มาเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ พี่สาวฝาแฝดของเขานะคะ แล้วก็น้องไอรีน น้องเฌอเบ็ท พี่ออมเล็ต แล้วก็พี่โบตันนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะไปกิน อะไรกันดี
พี่ชายิ้มหวานกับพี่ชา พี่ชา
อ่า น้องไอรีนเขาก็จะทำอะไรตามพี่เฌอเบ็ทนะคะ
ไอรีนมองหน่อยไอรีน
ไอรีนคะ ไปหามาไหมมาม้าไหม ไอรีนคะ ไป
ไอรีนลูก
อ่า
ไอรีน
ดูพ่อเอ็มมานั่งใต้ต้นไม้นะคะ อะไรเอ่ยพ่อเอ็ม
เงินร้อยหนึ่งให้น้องเฌอเบ็ทหยอด โปเกมอน
อ๋อ ให้น้องเฌอเบ็ทไปหยอดโปเกมอนนะคะ
เฌอเบ็ทหยอดนะ
อ่า รับตังค์จากพ่อเอ็มก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ น้องเฌอเบ็ท น้องเฌอเบ็ทคะ ไปหยอดไข่กัน ไปหยอดไข่กัน น้องเฌอเบ็ทพาน้องไอรีนเร็ว น้องไอรีนไปด้วยลูก น้องไอรีนไปวิ่งเร็วลูก วิ่งเร็ว อ่า เฮ้ยดูวิ่งดูวิ่ง อ่า เราจะมาหยอดเหรียญกันนะคะ ดูน้องเฌอเบ็ทความเคยชินนะคะ มาบ่อยเกิน หยอดได้ไหมคะลูก หยอดได้ไหมคะ นี่เข้าแบบนี้นะลูก นี่ อ่า นั่งรับเหรียญก่อนเร็ว นั่งรับเหรียญ มาแล้ว
ได้
เฌอเบ็ท อันนี้นะลูก ไม่ได้นะ ของน้องนะ ของน้องนะคะ
อ้าว
ของน้องนะคะ มา มาให้มาม่าถือค่ะ
ได้ทั้งทางโลก
ให้มาม่าถือค่ะ มา เราจะมาหยอดตู้นี้นะคะ โปเกมอนนะคะ อ่า ให้น้องเฌอเบ็ทหยอด ให้น้องเฌอเบ็ทหยอด อ่ะ หยอดเลยนะคะ อ่า ใส่ไปลูก ใส่ไปค่ะ
เหลือในตู้
อ๋อค่ะ ไอรินใส่ไปลูก
ใส่กี่อันอ่ะ
ใส่สิบเหรียญ ใส่สิบเหรียญนะคะ
ครบยัง
ให้น้องหยอดค่ะลูก ออมเล็ตให้น้องหยอดค่ะ
ออมเล็ตอยากหยอดบ้าง
อ่า ได้หรือเปล่าคะลูก ครบสิบเหรียญหรือยัง ยังไม่ครบค่ะเฌอเบ็ทยังไม่ครบค่ะลูก อ่า อ่าหมุนเลยค่ะ หมุน หมุนเลยค่ะ <laughs> หมุนได้ไหมคะลูก
เสียนั้น
ไหนไหน มาแล้วนะคะ สีแดงแล้วนะคะ อ่ะหมุนไปเรื่อยๆค่ะลูก
ต่อมามันน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะ
ไหนไหนแม่อู้ขอดูหน่อยค่ะ ขอแม่อู้ดูหน่อยค่ะ
เป็นแบบนี้หมามันต้องเป็นเสียงแบบนี้
อันนั้นแม่อู้ดูหน่อยนะคะ
มันต้องเป็นเสียงแบบนี้
Welcome Welcome โอ
เวลคัม้
น่าจะมีปัญหานะคะ
อ้าวเวรกรรมทำไงอ่ะ
อ่า ตู้มีปัญหาอีกแล้วนะคะ
ได้ไหม
ตู้มีปัญหา
ต้องไม่ถอดปลั๊กอะค่ะ
อ๋อ
มัน มัน มันน่าจะเป็นอะไรไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวให้พ่อเอ็มไปดูให้นะคะ พ่อหน่อย ให้พ่อเอ็มไปถอดปลั๊กให้นะคะ เคยมาหยอดเหรียญกับพี่ออมเล็ตหนึ่งครั้งนะคะก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยก็คือต้อง ต้องทำอะไรคะพ่อเอ็ม
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ ไป ได้หรือยังคะ โอ้ยอุ้ยได้สีชมพูด้วยอ่ะโอ้ยแกะแกะให้พี่เตยพี่เตยแกะหน่อยค่ะ ให้พี่เตยแกะให้นะคะอ๋อ
ไม่สวยเลยอ่ะ
เหรอให้พ่อเอ็มแกะแล้วกันนะพี่เตยแกะไม่ออก
ตัวไม่สวยเลย
ไม่สวยไม่สวยก็ต้องเอาไปนะ น้องไอรีนสนุกใหญ่เลยลูกสนุกไหมคะ เออไหนเดี๋ยวขอดูหน่อย
อันนี้ของอันนี้อันนี้ของพ่อเอ็มอันนี้ของพ่อเอ็ม
พี่ออมเล็ตบอกว่าอยากได้ พ่อเอ็มนะคะซื้อจริงๆแล้วพ่อเอ็มซื้อให้แม่อูใช่ไหม
ใช่
เย้ขอบคุณนะคะ
จะได้ไม่ต้อง อันนี้หมอนอันนี้หมอน
หมอนนุ่มนิ่มนะคะแม่อูขอดูหน่อยนะคะ
อันนี้ตัวนอน
โอ้ยน่ารักนุ่มนิ่มมากเลยลูกอ่ะเดี๋ยวให้โปเกมอนนอนหลับกันนะคะขอทุกคนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้โปเกมอนนอนแป๊บนึงค่ะให้โปเกมอนง่วงนอนนะคะ Sweet Dream นะคะ
อุ้ยน่ารัก
น่ารักเอ็นดูเดี๋ยวไปวางไว้ที่รถนะคะพี่ออมเล็ตแย่งของน้องไม่ได้นะคะ
มีถังขยะ
ไปทุกคนโอเค ไอรีนคะคลิปจบแล้วนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายแม่อูก่อนลูก บ๊ายบายค่ะพี่เฌอเบ็ทบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ